ตอนนี้อันนี้มันแตกนะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการบิวเดี๋ยวเราให้ดูเนี่ยมันจะมีรอยแตก อันนี้มันมีรอยแตกนะเห็นไหมรอยแตกสองข้างนะอาจจะตอนที่เราเปลี่ยนวิทยุแล้วไปกดแล้วมันก็คง กรอบปีแตกนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเก่าแล้ว นะครับ ครับ สวัสดีครับอย่างเป็นทางการกับเราช่อง Design Family ช่วง diybydad นะครับครอบครัวน่ารักนักออกแบบกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วครับนะครับขอบคุณที่ทักทายกันเข้ามานะครับฮะสอบถามกระทู้ก็ดีแล้วก็ให้คำแนะนำก็ดีหรือขอคำปรึกษาก็ดีขอบพระคุณอย่างยิ่งที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เราช่อง Design Family ด้วยนะครับใครยังไม่กด sub อย่าลืมกด sub และอย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะ จะได้เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทางช่อง Design Family ด้วยนะครับ วันนี้ก็เราก็จะมา ทำเขาเรียกอะไรอ่ะ คอนโซลตอนนี้มันเป็นคอนโซลหน้ารถที่มีวิทยุอ่ะเป็นคอนโซลแอร์เผอิญมันแตกนะมันแตกแล้วทีเนี้ย เราจะไปเบิกของใหม่เนี่ยไม่อยากไปเบิกของใหม่เพราะว่าเบิกศูนย์ก็คงหลายพันนะเพราะว่าด้วยความที่คอนโซลมันแพงนะเราก็จะมาทำการบิวใหม่โดยการที่เราติดเป็นลายเคฟร่าเลยอันนี้เป็น 5D นะข้างหน้านี่มันจะย้วยๆพอแกะออกมันจะเงาๆแบบนี้นะด้านใน นะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเคฟร่านะอุปกรณ์ที่ต้องมีก็มีแค่ คัตเตอร์แล้วก็ปืนร้อนแล้วก็ที่รีด1อันนะครับที่รีดเนี่ยที่รีดไม่มีเราก็ใช้พวก การ์ดแข็งๆบัตรแข็งๆก็ได้นะกับวิธีง่ายมากติดแล้วออกมาสวยดูดีนะจะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่เบิกใหม่นะมันก็ออกมาดูดีมีสไตล์เลยแหละเดี๋ยวเราลองไปทำพร้อมกันดูว่าออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยก่อนอื่นเดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดตัวคอนโซลให้เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ติดตั้งสติกเกอร์ได้เลยเสร็จแล้วเราก็กรีดตามร่องมีแค่นี้เลย ตรงไหนเข้าไม่ได้หดไม่ได้เราก็ใช้ปืนร้อนเป็นตัวเป่าแค่นั้นเองเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยว่ามันทำยากแค่ไหนแล้วมันออกมาจะหน้าตาเป็นไงไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับไป เคฟร่านะมันจะมีตามขายตามร้าน สติกเกอร์ทั่วไปอะนะก็คือไปหาซื้อได้นะเขาขายเป็นเมตรเมตรละประมาณ200 up แล้วแต่เกรดแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะก็ลองไปดูกันอันนี้คุณพ่อซื้อมานานแล้วไปติด wrap หลังคาให้ลูกค้าแล้วก็เลย เหลือก็เลยเอากลับมาใช้กับงานนี้ของตัวเองเลยเพราะว่าลูกค้าเขาไม่เอาแล้วเขาก็บอกว่าเอาไปเถอะอะไรเงี้ยก็เลยเอากลับมานะวันนี้ก็เลยได้เอามาใช้นะ ก็หาซื้อได้นะ ร้านเครื่องเขียนใหญ่ๆก็อาจจะมีอะไรเงี้ยนะ ก็ลองไปดูกันนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ไม่มีอะไรทำความสะอาดเลยเราติดเลยติดตั้งได้เลยนะ ก็ลอกออกมาทั้งหมดเลย ลอกสติกเกอร์ออกมาหมดเลยแล้วเราก็ติดเลย ข้อดีของสติกเกอร์เคฟร่าเนี่ยนะมันคือ ลอกออกได้กี่ครั้งก็ได้นะมันกาวมันเหนียวอยู่ นะแล้วก็เรื่องการเป็นสุญญากาศมันจะไม่ค่อยเป็นสุญญากาศ แค่นี้เลยนะแล้วเราก็ทำการเป่าให้มันหดเลย
Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Tell me what you are going.
โอเค ตอนนี้เราก็ตัดเก็บรายละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็เดี๋ยวเราอาจจะเป่าร้อนอีกสักพักหนึ่งให้มันแนบนะครับ แล้วก็อาจจะวางทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เข้าไปประกอบ แล้วก็ เอา น้ำยาไปขัดเงาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเรารออีกสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเป่าร้อนอีกสักรอบหนึ่งให้มันแนบแนบเลย ตรงไหนที่ยังไม่แนบก็ให้มันแนบแนบไปเลย ก็คัตเตอร์ก็อาจจะต้องมีความคมเป็นใบมีดเอียงๆนิดนึงนะ 30 องศาก็ดี มันจะได้ตัดคมๆหน่อย ถ้าใช้ใบมีดถูกๆก็อาจจะลำบากนิดนึง นะครับ ส่วนเดี๋ยวถ้ามันกระดกเล็กน้อยเราก็พยายามกดๆไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันอยู่ในรถใช่ไหม รถเรามีการตากแดดบ้างอะไรบ้างอ่ะ สติกเกอร์มันก็จะทำงาน มันก็จะเริ่มแนบไปอีกนะ ไอ้เครื่องเป่าร้อนมันช่วยได้จริง แต่ว่ามันก็ในระดับหนึ่ง เพราะว่าบางทีมันต้องการการทำงานของกาวที่มากกว่านี้ คือให้กาวเริ่มมีความเหนียวมากกว่านี้นะ มันก็เลยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการที่อาจจะไว้ในรถแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มหดนะ เราก็คอยสังเกตตรงไหนมันเพเยอะแล้วก็รีบกดกดกดไว้นะเดี๋ยวมันสักพักมันก็จะแนบ แต่ถ้ามีเวลาเราก็ใช้ปืนร้อนเนี่ยค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆสักพักสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางแหละ แต่เปิดร้อนแรงนะเพราะว่านั่นนะมันจะนั่นหรือถ้าไม่มีบ้านบางคนไม่มีเราก็ใช้ไดร์เป่าผมก็ได้นะ เดี๋ยวตอนนี้เราเก็บรายละเอียดละ โอเคเดี๋ยวเราให้ดูกันนี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวคุณพ่อเอานี่ตั้งกัน เห็นไหมเราก็จะได้ลายเคฟร่าสวยๆเคฟร่าสวยๆไม่ใช่เคฟร่าเคฟร่าสวยๆนะจากการติดตั้งเองนี่เป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูทางนี้ ย้อนแสงนิดนึง นี่ นี่นะเป็นลายเคฟร่าสวยๆนะ ซึ่งเราใช้สติกเกอร์มาติดตั้งนะเราไม่ได้ไปใช้ ผ้าเคฟร่าแท้อะไรเงี้ยมาทำนะ เราก็ ติดตั้งสวยงาม เป่าให้แนบอีกนิดหน่อยเล็กน้อย นะแล้วเดี๋ยวเราก็มันจะมีรอยนิ้วมือเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราก็ไปเอาน้ำยาเช็ดรถมาเช็ดก็เป็นอันเสร็จนี่เป็นประมาณนี้นะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆฮะถูกใจไหมครับก็ปิดรอยแตกไปเลยรอยแตกอยู่นี้ปิดไปเลยก็สองข้างนะแล้วก็ได้ลายเคฟร่าสวยๆขึ้นมานะ เป็นไงบ้างครับไปลองทำกันดูนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับวันนี้ไปก่อนละครับใครยังไม่กด sub อย่าลืมกด sub และอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับจากช่อง Design Family นะครับวันนี้คุณพ่อขอตัวลาไปก่อนครับใครทำแล้วเป็นไงส่งมาให้ดูกันบ้างนะตอนนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวยๆอยู่บ้านก็หากิจกรรมทำกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวยไหมครับ นี่เป็นลายเคฟร่าเลยนะ ใช้สติกเกอร์เคฟร่า 5D นะนี่เป็น 5D นี่นะ ไปแล้วบ๊ายบาย